الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته วันนี้นะครับเป็นนัดหมายที่ดีนะครับเรามาพบกันในงาน WAQAF Talk ครั้งที่2นะครับ
เป็นอีกหนึ่งภารกิจ อีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่จะขับเคลื่อนพวกเราสู่ความเป็นไครุนอุมมะห์
แรงบันดาลใจสำหรับตัวผมแล้วนะครับผมมองว่ามันคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เรานั้นในแต่ละวันลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าทำอะไรก็ตามแต่นะครับผม
ทำในสิ่งที่เรารัก ทำในสิ่งที่เราชอบไม่ใช่ทำในสิ่งที่คนอื่นอยากจะให้เราเป็นนะครับ
ภูมิใจครับ
รู้สึกเป็นเกียรติ
แล้วก็รู้สึกแอบดีใจนะฮะที่ได้มีโอกาสมาแสดงความสามารถณเวทีนี้รู้สึกดีใจมากครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ ก็ดีใจที่ได้มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะคะ
ดีใจครับที่ได้มาร่วมงาน WAQAF Talk ในครั้งนี้ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ คำเชิญแล้วก็ การต้อนรับที่อบอุ่น แล้วก็รู้สึกทึ่งนะครับในการจัดงานในครั้งนี้
จุดหนึ่งที่ได้เห็นว่ามุสลิมของเราให้ความสำคัญตรงนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์ค่ะ
ก็ขอบอกว่างานนี้ สุขใจนะครับ
ตามเนื้อหาในเวทีที่ได้รับ การเสนอนำเสนอเนี่ยผมคิดว่าคนที่ไม่มาเนี่ยเสียดายมากเลย
ผมเชื่อว่าคนที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับคงจะได้เก็บเกี่ยวแรงบันดาลใจอย่างมากมายนะครับ
เรารู้สึกว่าเราได้แรงบันดาลใจใหม่ๆ
นะได้แรงบันดาลใจมากมายนะครับ
รู้สึกตื่นเต้นและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ร่วมงานนี้นะครับ
คือแรงบันดาลใจที่เราจะวางแล้วก็จะไปสู่อนาคตในโลกนี้และโลกหน้าง
านใหญ่มากเลยครับรู้สึกว่ามันเป็นจุดส่วนรวมของแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ในการพัฒนาตัวเอง
Siapa sekat ni maju kau maju lebih pada hak yang lepas dah.
เข้าครั้งนี้ครั้งแรกรู้สึกมีความปิติยินดี
รู้สึกสำนึกในตัวเองเลยที่เขารับอิสลามตอนเขาเกเจโดยรู้สึกในตัวเองที่ตัวสวะ ภูมิใจแล้วตัวเงาตัวตัวส
มุสลิมเราจัดได้ ใกล้เคียงกับความ professional มากนะครับถือว่าเป็นการเปิดมิติใหม่เนาะการจัดในห้างสินค้าแล้วก็รูปแบบการจัดที่ใกล้เคียงกับ TED Talk เลยเนาะ
ภาคภูมิใจนะภาคภูมิใจมากที่ได้ร่วมงานในครั้งนี้
ทำให้ไอ้นะ เกิดมุมมองแบบว่าใหม่ๆว่า งาน ใหญ่ขนาดนี้คนอิสลามทำได้
จริงๆเรามีงานใหญ่ๆขนาดนี้เนี่ยหลายงานนะครับแต่ในลักษณะของการ WAQAF Talk นะครับหรือการมีวิทยากรขึ้นไปบนเวทีแล้วก็ สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ฟังเนี่ยถือเป็นมิติใหม่สำหรับคนที่นี่
Dan inilah satu benda yang sangat perlu dan serulah kepada ibu bapa ataupun ayah-ayah patutlah kita kena saat itu deh buat mari menghadiri majlis-majlis macam ni untuk nak membukakan anak-anak kita di masa depan nanti ya insyaallah.
พอมาถึงมาฟังเราเก็บความรู้นั้นได้แล้วก็เราเอาความรู้นั้นไปปรุงกับตัวเรา
แรงบันดาลใจยังbegitu banyak khususnya masalah Al-Quranul Karim.
ผมได้เป็นหนึ่งใน speaker ที่ให้แรงบันดาลใจให้แก่ผู้คน ถึงแม้ว่าผมอาจจะไม่เหมือนคนอื่นแต่ผมก็ อยากให้คนอื่นสู้ในแบบที่เขาเป็น
มุสลิมใหม่ท่านหนึ่งคือจะบอกว่าก็มันเป็นความรู้สึกที่ใกล้เคียงกับตัวเราที่เรารู้สึกแล้วก็เราสัมผัสได้ครับ ก็ เหมือนกับว่าเฮ้ยเราได้ไปยืนณตรงนั้นด้วยอะไรประมาณนี้ครับ
คนที่ว่าเขายังมีอะไรไม่ครบเหมือนเรา เขาสามารถที่จะท่องกุรอานอ่านกุรอานแล้วก็ไปละหมาด แล้วกลับมามองตัวเราว่าทำไมเราถึงทำไม่ได้ในจุดนั้น
Dengan hari ni tu jadi rasa tu rasa suka hati, rasa puas hati dah.
WAQAF Talk 2